ถ้าจะพูดถึงตามความเป็นจริงนะลูกนะ การที่สัตว์โลกอยู่กับอะไรนานๆเนี่ย สัตว์โลกย่อมเบื่อ โดยเหตุที่ว่าผู้นั้นยังไม่เห็นธรรม โสดาบันขึ้นไป ไม่มีคำว่าเบื่อหน่ายในธรรมในวินัย เพราะมีธรรมมีวินัยเป็นเครื่องอยู่ แต่ยังไม่บรรลุโสดาบันนี่ที่ มันก็ยากลำบาก มันก็ต้องเบื่อหน่ายเป็นของธรรมดาก็เหมือนผัวเมียเบื่อกัน ก็เหมือนเบื่อเสื้อผ้าที่ใส่นานๆเสื้อผ้าตัวนี้ไม่ดี ก็หาซื้อใหม่ก็ทำนองนั้นลูกนั่น เบื่อบ้านบ้านหลังนี้อยู่นานแล้วมันไม่สวยไม่งามสร้างบ้านใหม่ เบื่อรถรถคันนี้ใช้นานแล้ว สมควรที่จะเปลี่ยนใหม่ทิ้งไปมันเบื่อหน่าย โทรศัพท์ หรือพวกความพวกอะไรทางโลกที่ใช้ปัจจุบันใช้นานมันก็เบื่อ เบื่อหน่ายเป็นของธรรมดาแล้วก็ทิ้งวัสดุเก่าๆแล้วเข้าไปหาวัสดุใหม่เช่นเดียวกัน ผู้ที่ถือพุทธศาสนานี่ผู้ที่นับถือพระพุทธศาสนา ถ้านับถือตามประเพณีต่อกันมาก็ย่อมหากเป็นอย่างนั้น หรือถือตามที่ร่ำเรียนกันมาโดยไม่มีความเชื่อความเลื่อมใสอะไรมากมายนัก ไม่มีภาคปฏิบัติเข้าไป จึงทำให้ใจของสัตว์โลกนั้นบางเบา พอพูดถึงหูเบาใจเบา ไม่มีความหนักแน่นที่เรียกว่าเป็นอาจารยศรัทธาในพุทธศาสนาก็เลยจืดจางไปนับถือศาสนาใหม่ หากเป็นเช่นนั้นลูกหนึ่ง นี่พ่อพูดถึงมันก็จะกลับคืนสู่ทางประเทศเขต